การเมืองไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นนะทักษิณออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับไม่ได้เลี้ยงหลานประชาชนได้เห็นละทักษิณไม่ได้ป่วยจริงประชาชนได้เห็นละสองอย่างนี้ประชาชนได้เห็นชัดเจนนะะนั่นหมายความว่าวันเวลามันระบุถึงสถานการณ์นะครับตอนนี้เราได้เห็นในการเคลื่อนไหวของทหารที่ผิดปกติเนี่ยนะคนะงคงได้เห็นละ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงเป็นเรื่องของระบบทักษินคืนชีพนะประเทศจะเกิดอะไรขึ้นขาต้องกสอะไรบต้องมีค่ะเลือกเลยเดิน้นะผมน้องน้้องนขมโทษโทษโทษข้างหลังเอาอลไรเอาเอาเอาได้ยังได้ยัง

นายกนี่ครับกล้องกลางเลยครับพาเลยพี like ่พาเศรษฐกิจไม่ต้องดีอ่ะซึ่งผมเชื่อว่าท่านนายกก็คงวางแผนที่จะฟื้นเศรษฐกิจและเศรษฐกิจดีทั้งประเทศเนี่ยทุกอย่างมันก็ดีตามครับเพราะว่ากองทัพเดินได้ท้อง ดราม่าก็คือดราม่าดราม่าแปลว่าเรื่องไม่จริงจริงไหมครับวันนี้ก็ขอใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เอ่อก็มีอะไรก็จะเขียนแนะนำรัฐบาลบ้างเพื่อจะให้ช่วยกันแก้ปัญหาเพราะว่าวงบ้านเมืองครับวันนี้จะแนะนำทางช่องทางไหนครับแล้วเห็นคนแสดงความคิดเห็นเขาก็เลยอมน้อยใจอย่างมากก็ไม่น้อยใจเลีอย่าพูดน้อยใจเลยนี่มันต้องใช้เวลาทุกอย่าง นะครรับผม,ม,าามาาวางจเองเเทพไทยเสนาพงค์ฮะก็ได้มีการวิเคราะห์เรื่องของทักษิณคืนชีพเป็นระบบใหม่คืนชีพขึ้นมาทวกจุดิดเชิงนงโยบายนะครับแล้วก็ความยุติธรรมนั้นหายไปนะครับคนของทักษิณทยอยเดินทางกลับมายัางประเทศไทยตั้งแต่จักพพรพงศ์เป็นแขกดงอัธชยัย ณนะนะตอนนี้ดิสซิมัน์พุงเรืองรองก็จะเดินทางกลับมาด้วยนะครับซึ่งคนการเดินทางกลับมาครั้งนี้เขาก็อ้างว่าจะมาทําการช่วยเหลือประเทศไทยนะมารับใช้ประเทศไทยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็น,ปนกลยุทธ์ทางการเมืองในขณะที่เทพไทเซนพะงม,มองว่าการที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ไม่ว่าดิจิตอลวอลเล็นะครับในเหตุการณ์อื่นๆกําลังเกิดขึ้นเนี่ยจะส่งผลทําให้ระบอบทักษิณน,นั้น ครอบงำประเทศไทยในขณะที่มีการพูดว่าทักษิณนั้นในการที่พระราชาทานอไปโทษนะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระราชทานไปโทษแลวบอกว่าทักษิณนั้นเป็นคนจงรักภักดีหลังจากรัฐบาลชุดนี้มีอำนาจในการบริหารประเทศเข้ามาคุมอำนาจรัฐในหลายประเด็นประเด็นแรกก็คือคุณทักษิณ ที่ต้องคําพิพากษาของสาลดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินจำคุกสามคดีรวมแล้วโทษสิบปีคุณตักสินเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วก็สารดีกามีคําพิพากษาสั่งจำคุกรวมเหลือ8ปปีและได้รับพระราชทานอภัยลดโทษมีโทษจำคุก เหลือหนึ่งปีแต่ว่าคุณทักษินไม่ได้เข้าสู่เรือนจำแม้แต่วันเดียวครับ 2. คดีที่สารดีกา,าแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษายกฟ้องคุณยิ่งลักษ์กับพวกอีกคนในคดีที่จัดอีเวนต์รดโชว์ สร้างอนาคตประเทศไทยงบประมาณ240ล้านบาทแล้วกสาลก็มีคำสั่งเพิกถอนหมายจับครับสาสารดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษายกฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพวกในข้าอหาใช้อำนาจโยกย้ายนายทวินเปลี่ยนสีเลขาสมชในขณนะนั้น ให้ไปดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐรมนตรีโดยมิชอบล่าสุดคดีนี้สารยกฟ้องไปแล้วแล้วก็สำนักงานอายการสูงสุดมีคำสั่งไม่อุทธรณ์ทั้งที่คุณทวินเปลี่ยนสีในฐานะที่เป็นผู้เสียหายโดยตรงมีความประสงค์อยากจะให้สำนักงานอายการสูงสุดเนี่ยอุทธรณ์เรื่องนี้ เพื่อให้เรื่องมันจบสิ้นกระบวนความปราศจากข้อสงสัยแต่ว่าก็ไม่ได้อุทธรณเป็นข้อยุติไปแล้วส่วนคดีที่ต้องจับตามองอีกต่อไปผมคิดว่าอย่างน้อยก็มีอยู่4คดีนะครับ4คดีเรื่องแรกก็คือการสั่งคดีของสำนักง,งานอายการสูงสุดต่อคดี กระทำความผิดมาตรา1 1 2ของคุณทักสินชินวัตรซึ่งสำนังกงานอายการสูงสุดนัดฟังคำสั่งในวันที่10เมษายน2567ซึ่งก็จะรอดูว่าคำสั่งจะออกมาอย่างไรจะสั่งฟ้องหรือไม่หรือว่าจะเลื่อนการมีคำสั่งหรือมีผลมีผลประการใดก็ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไป 2. การกลับประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการของคุณยิ่งลักษ์ชิน,นวัตรซึ่งมีการประเมินว่าหลังจากนี้น่าจะเป็นทางที่ปลอดโปร่งสำหรับคุณยิ่งลักษ์ชิน,นวัตรที่จะเดินกลับเดินทางกลับประเทศไทยและก็มีคดีความติดตัวอยู่มีความผิดมาตรา157โทษจำคุก5ปี คุณยิงรักจะเข้ามาใชายแบบทักษิณโมเดลหรือว่ามีแนวทางของทางพิเศษอย่างไรหรือไม่นี่ก็ต้องติดตามกันอีกต่อไป 3. การประกาศกลับประเทศไทยของคุณจกักรพบเพ็แขซึ่งได้รีภัยทางการเมืองหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศหลายปีแล้วก็มีคดี ความผิดมาตรา112ติดตัวอยู่ด้วยก็ต้องจับตาดูกันว่าหลังจากคุณจกักรพจน์เนแขกกลับประเทศไทยแล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยในความผิดมาตรา112เนี่ยคุณจกักรพจน์เ็นแขกจะได้รับการปฏิบัติในมาตรฐานเดียวกับผู้ต้องหามาตรา112คนอื่นๆหรือไม่ครับเพราะนั้นผมก็อยากให้สังคมไทยได้ติดตามหลังจากนี้ ที่เขาวิเคราะห์กันว่าระบอบทักษิณเนี่ยคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าเมื่อระบอบทักษิณคืนชีพแล้วเนี่ยกระบวนการยุติธรรมไทยจะบิดเบี้ยวหรือจะปฏิบัติแบบสองมาตรฐานหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปครับเรื่องนี้มีคนตั้งคำถามกับผมมากตกลงอะไรทักษิณจะคืนชีพเหรอทักษิณจงรักภักดีจริงหรือเปล่า นะครับและการส่งคนกลับมานี่มีเจตนา r o ม o อะไรประเด็นแรกระบบพักสินคืนชีพใช่ไหมทําไมที่เขาคิดอย่างนั้นในเชิงปรากฏการณ์ก็เพราะเห็นเรื่องของเงินดิจิตอลโวลเดตนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่เข้าร่วมประชุมนะครับสาเหตุที่ไม่เข้าร่วมประชุมเพราะถ้าประชุมแล้วตามกฎหมายต้องมีส่วนรับผิดชอบกับเงินดิจิตอลโวลเดตนะครับพอไปถามผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตอบไปแล้วว่าไปถามปพชปปชก็ชี้ว่ากรณีดังกล่าว เข้าขายองค์ประกอบนะครับการทุจริตเชิงนโยบายนะครับขัดพรบการเงินการคลังนะครับแล้วก็ขัดพรบรเงินตรานะครับแล้วก็ผิดเรื่องของวินัยการเงินการคลังด้วยนะครับถ้าทําขึ้นมาถ้าผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไ,ทยไปไประชุมขึ้นมาก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบเหมือนคดีอะไรซ้ำไหมฮะคดีจำนำข้าว ที่ประหลัดอธิบดีต่างๆเข้าทําการร่วมประชุมแสดงว่ารับทราบจนเป็นมติออกมานั่นมีความรับผิดชอบทางกฎหมายการที่ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่เข้าร่วมประชุมนะครับมีการเขียนกฎหมายและเขียนต้นุนไว้ล่วงหน้าเพราะเกิดเหตุการณ์ในปี2 5 4 5นะครับนั่นคือประการที่1นะเรื่องอื่นๆนะครับที่เป็นประเด็นตอนนี้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่รัฐบาลเศรษฐาทวีสินไม่สามารถที่จะทําให้สภาวะเศรษฐกิจ ดีขึ้นได้ราคาน้ำมันตอนนี้พุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะดีเซลสาเหตุหลักๆเพราะเขาไม่เข้าใจและทําให้ประเทศไทยเป็นหนี้เพิ่มสูงขึ้นจากกองทุนน้ามันมากกว่า2แสนล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นดีเซลฮะจากไม่เกิน30บาททะลุ32บาทซึ่งผมเคยเตือนเรื่องนี้มาหลายแต่หลายครั้งละนะครับบอกว่าการวางนโยบายผิดไปลดภาษีในสิ่งที่ไม่ควรลดนะครับไปเพิ่มภาษีในสิ่งที่ไม่ควรเพิ่มแต่สุดท้ายก็จะเจอ2เด้ง คือสภาวะเศรษฐกิจของโลกโดยเฉพาะกลุ่มโอเปกพลัสที่กําลังทําสงครามที่มีรัสเซียแล้วก็กลุ่มโอเปยกยกระดับนะครับทำให้ราคาสูงขึ้นนั่นะคือประการที่1ประการที่2นะครับเรื่องของการวางหลักการบริหารที่ปิดพลาดไปตัดภาษีที่เรียกว่าอ้างว่าเป็นภาษีซ้ําซ้อนเนี่ยยิ่งส่งผลทําให้กองทุนน้ามันเนี่ยเป็นหนี้มากขึ้นนะตอนนี้ ห้าหกเดือนเป็นหนี้มากกว่าสองแสนล้านบาทนะซึ่งไอ้สองแสนล้านบาทเป็นเงินของใครเงินของพวกเรานะนะที่คนบอกโอ้ยรัฐบาลเศรษฐาเข้ามาเลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐีคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันเป็นยังไงบ้างฮะผมเรียนทุนส่วนไปแล้วนะไม่ได้เราเป็นไม่ได้หรกที่คุณไอ้พีรพันธ์เนี่ยมาเดินกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้แสดงว่าเขาไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจผมบอกแต่แรกก็เรื่องพลังงานก็าผิดพลาดนะครับโดยเฉพาะคุณพิรพันธ์เนี่ยไม่เข้าใจเลยนะไปเดินไปเบินตามปรากฏการแต่ไม่เข้าใจว่าในอดีตเนี่ยนะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารของประเทศนะเขาวางกลยุทธ์อย่างไรตั้งแต่พลเอกเ,เปรมตินรสุรานนท์เขาไ่ศึกษาย้อนหลังนะครับแต่ท่านเป็นผู้พากษาที่ดีนะเป็นนักกฎหมายที่เก่งแต่ไม่ชิ่วชาญ เรื่องของพลังงานโกโซบิกเป็นกันใหญ่ละนะครับตอนนี้นั่นคือประการที่2ประการที่3นะครับเรื่องระบบทักษิณกลับมาหรือไม่ทําไมคนเข้าใจแบบนั้นเพราะเห็นการเคลื่อนไหวของทักษิณทักษิณกําลังเดินสายไปทั่วทั่วพื้นที่ต่างๆนะแล้วก็มีการเล่นงานทักษิณนะครับเพราะว่าแดงกําลังแย่งพื้นที่ทักษิณคืนมาในขณะที่ ส้มไม่ยอมไม่ยอมก็เลยเป็นที่มาของการทำไ i o อนอกสภานะครับบนโลกโซเชียลเข้าสู่ในสภาผู้แทนสภาก็เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับส่วนประเด็นที่น่าสนใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อไประบอบทักษินเข้ามามันจะเกิดอะไรขึ้นนะก็เป็นปรากฏการณนะ์ที่เห็นกันนั่นแหละนะส่วนคุณเทพไทยเนี่ยคงไปติดคุกอยู่นานแหละ คงไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองคุงเทียบไทยนี้เขาก็เป็นนักการเมืองที่ดีเคยเป็นนักการเมืองที่ดีแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ,ของการทุจริตการเลือกตั้งนะครับก็เลยติดคุกติดตารางไปนะครับอพอออกมาเสร็จจะได้รับการพักโทษหรือไม่รับการพักโทษก็แล้วแต่<ๆ>เขาก็มองด้วยตามองเห็นนะครับก็เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ได้แปลกอะไรคนทั่วไปก็มองแบบนั้นแต่จริงๆมันอีกอย่างหนึ่งจริงๆมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับถ้าใครได้เรียนยุทธศาสการเมืองการปกครองชั้นสูงจะรู้ทันทีเลยนะผมได้รับคําถามทุกวันมันเกิดอะไรขึ้นประเทศล่มสลายนั้นเหรอมันสารพัดผมก็เรียนอยู่ยเสมใจเย็นๆเราผู้ชมก็ชมไปนะมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นนะครับและสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เราเห็นเรื่องหนึ่งทักษิณถูกปล่อยตัวมาสองเราเห็นเรื่องส้มกับแรงกําลังฟาดกัน เราผู้ชมไปเดือดร้อนอะไรอ่ะก็ดูอย่างเดียวนี่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะฮะได้แต่บน่นนะแล้วก็ประเด็นคนที่พูดอะ่ะคือคนไม่เข้าใจนะเพราะคนที่เข้าใจเขาไม่พูดนะเขาเงียบเขานิ่งเขานั่งยิ้มเขาตลกนะไก่พวกนักวิเคราะห์อังหลายนะเพราะยังไงการวิเคราะห์ยังไงมันแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะถูกเพราะอะไรเอาปรากฏการณ์คือสิ่งที่เห็นมาทําการวิเคราะห์ผมก็เคยเป็นนะ ผมก็เคยเป็นแต่กระบวนการสังเคราะห์มันคนละเรื่องนะคนละเรื่องเลยนะหลายประเด็นผมอธิบายให้คุณส่วนเห็นนมันคนละเรื่องมันคนละคนละฟากคนละฟ้าโอ้ยดีลับดีโนนี่เนะผมพูดว่าดีมันนองพูดไปเรื่อยไอ้เป็นจริงนี่เม่อเป็นความเชื่อของแต่ละคนที่แตกต่างกันใครสนใจนะผมเรียนย้ำนะมา ทางสโมสรยุทธศาสการเมืองการปกครองชั้นสูงที่มีพลเอกกิติรัตน์ฉายาอดีตที่ปรึกษานายกรัตรีนะครับแม่มทัพปฏิทีสี่มีพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐนะเลขาธิการนายกรัตรีในอดีตนะครับแล้วก็มีพลเอกชัยสุวรรณภาพรองผู้จัดการหาสูงสุดเสนิดนะแล้วก็อีกหลายท่านอาจารย์จเจริญวัฒน,นสิน,นผู้เชี่ยวชาญด้านสามก๊กนะแล้วก็มีผมเนี่ย จะจัดสัมมนา,าทุกๆเดือนเดือนละสองคนใครสนใจไปร่วมสัมมนา,าได้นะฮะไปร่วมสัมมนา,าได้นะครับก็จะได้รับความรู้ที่แท้จริงนะครับซึ่งบางเรื่องก็ไม่สามารถที่จะนําเสนอในโซเชียลมีเดียได้นะครับซึ่งการสัมมนา,าเนี่ยมันจะทําให้เราได้รับความรู้ใครรักชาติก็สามารถไปร่วมสัมมนา,าไปร่วมเป็นกลุ่มที่เรียกว่าในอินผู้ปิดทองหลังพระนะรเรียนครบห้ารอบก็จะได้เข้าไปสโมสรยุทธศาสตร์ชาติการเมืองไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น ทักษิณออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับไม่ได้เลี้ยงหลานประชาชนได้เห็นละทักษิณไม่ได้ป Ł ่วยจริงประชาชนได้เห็นละ,นะสองอย่างเนี้ยประชาชนได้เห็นชัดเจนนะฮะนั่นหมายความว่าวันเวลามันระบุถึงสถานการณ์นะครับตอนนี้เราได้เห็นในการเคลื่อนไหวของทหารที่ผิดปกติเนี่ยนะคงคงได้เห็นละทหารก็มีการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมขยับเพิ่มเติมไปโผล่ที่นู่นที่นี่เนี่ยเนี่ยเื่อยเปื่อย ในรับในช่วงเวลานี้ในขณะที่รัฐบาลก็เริ่มหักหลังกองทัพเรือนะฮะส่งสุทินกรังแสงไปทําการเจรจากับจีนจะยกเลิกเรือดำน้ําจีนจะเปนเรือฟีเกียรแทนซึ่งจีนก็ไม่ยอมหรอกนะฮะเป็นการหักหน้าจีนเป็นการแต่เป็นการหักนะฮะในส่วนของกองทัพเรือด้วยในกาบสิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นนะระบบทักษิณกําลังเกิดขึ้นใช่ไหมในเชิงปรากฏการคนจะเชื่อแบบนั้นแต่ความจริงมันคนเลื่องเลย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิดศักด์เจียมขิดวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สิงหามีนักโทษบินมาถึงเอือนจำตอนใบบ่ายพอเทียงคื้นก็ป่วยหนักใกล้ตายพอเทียงคื้นก็ป่วยหนักใกล้ตายคลาสีร้องไห้เรีบเอาตัวไปรักษาฉันสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจำปวดนอนปวดแข้งปวดขาใช้อาพิสิทธิ์เลี่ยมานยาใช้อาพิสิทธ์เลี่ยมานยา กุมพาก็กลับบ้านสบายใจกฎหมายไรความศักดิ์สิทธิ์ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนวรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชนคนจนเมืองไทย นหนาจากใจนักกีราขี่มาสบายใจหกยาบาหาเม็ดไม่เป็นไรเสิบยาบาหาเม็ดไม่เป็นไรกันจายทั่วไทยลูกหลานช่างแม่งมานพื้น เขาใหญ่ก็โดนหันเจ้าหน้าที่แสบสันหลักสอป,อ,ปอป่อผักไว้ดีนะท่านชัยวัดเขารู้ใจดีนะชาวบ้านเขาตาไว้าการสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิตกฎหมายไรความศักดิ์สิทธิชีวิตประชาชน็็ุ่นวไวคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบาย คนตายคือพี่น้องประชาชนประชาชนทำเพื่อชาคนมี ชาวคอมเมนอยากได้ก็กปูดอีดเส้นแดนรักตูดทับโอนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยส่งหุ่เส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้เสื่งแผ่นดินมาร่วมกันเถิดที่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน อูคูคนไทยรักชาติด้วยชีวินอู้คนไทยรักชาติรักแผ่นดินที่ดินทำกินขอมลูกล้านผู้สืบไปประชาชนทำเพื่อชาติคุณมีอำนาจทำเพื่อตนดโกองแย่งชิงช,อช่อ